เอ๊ไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว
ถ้าคนไม่ทำมาก่อนเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกนะครับส่วนก็บอกว่าจะรู้ตัวไม่รู้ตัวจะก่อนการเลือกตั้งโน่นนี่นั่น เห็นไหมฮะเขาเดือดร้อนเดือดดาลมากสำหรับเพื่อไทยวันนี้หุ้นส่วนเริ่มเข้าใจมากแล้วใช่ไหมฮะว่าใครเป็นเจ้าของพรรคใครเป็นผู้อยู่ผู้บงการอยู่เบื้องหลัง นะครับตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์คือเขากำลังประจานตัวเองหุ้นส่วนลองไป search สิฮะ นายกรัฐมนตรีที่โง่ที่สุดในโลกนะครับเราจะเห็นชื่อทันทีใน Google เลยนะครับว่าเป็นใครแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขากำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป้าหมายก็หวังจะเกิดการยุบสภาเกิดการลาออกนะครับและได้ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในทางกลับกัน ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บโลกของทักษิณและยิ่งลักษณ์กำลังแคบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องทักษิณเนี่ยโผล่ขึ้นมาขวางเรื่องเงินเยียวยาขวางเรื่องการแจกเงินฮะบอกว่าทักษิณไม่พอใจ นะครับบอกว่าเป็นโคตรประชานิยมนะครับก็โวยวายสสของเพื่อไทยแห่ไปอยู่พรรคการเมืองอื่น
นอนจะมีคุณเสียสกลโต้กลับแน่นอน
คืออย่างนี้
ใช่
คืออย่างนี้
เสียสกลมอนิเตอร์ดวงฤทธิ์แล้วครับ
ผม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 ไม่พูดถึงนะ
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
โอเค
เมื่อก่อนเนี่ย ผมกับโอ๊กเนี่ย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์สอง ห้าสิบตัว
โอ้
โอ้โห
ห้าสิบตัวนะ
โอ้
โอ๊กก็ชอบหมาพันธุ์ต่างๆมาเลี้ยง แล้วก็ว่า ในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเราก็ไปเล่นมันก็มาคอขี้เล่นดีมาก ไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะ มันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลา
อืม
ชื่อไอ้แม็กซ์ ตัวนี้ชื่อไอ้แม็กซ์ มันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัด แต่ปรากฏว่าผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมา นะฮะ ชื่อเอ เอเนี่ย ก็ให้อาหารหมา ปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษและเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร
โอ้
ไอ้แม็กซ์เนี่ยนะ
โอ้โห
ตอนหลังมา เอไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่า บางทีเราเลี้ยงหมาห้าสิบตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องต้องรักเจ้าของทุกตัว
อืม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าสสฝ่ายค้านเนี่ย โดนวัคซีนไล่ฉีดกันหมดแถวเลย ฉีดด้วยวัคซีนเลยนะ
<chuckles>
สามสิบล้านยี่สิบล้านอะไรบอกฉีดกันใหญ่ ฉีดกันใหญ่
อืม
โหโดสละสามสิบล้านเลย
เออเตรียม
ฉีดกันยังไง
ฮะโอ้โหแพง
บอกเตรียม
ฮะเนี่ยวิธีการฉีด
โอ้โห นี่จะเตรียมย้ายพรรคจะอะไรอะไร นี่ผมเตือนไว้นะ วันก่อนเนี่ย มีสสเพื่อไทยไปร่วมประชุม กับพรรคฝ่ายรัฐบาลอยู่ ผมก็ได้ยินผมรู้ชื่อใครด้วย แจกคนละสองแสน
ฮะ มันมันถูก
ฮะ
สองแสนรายเดือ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 น
งั้นเหรอฮะ อ๋อรายเดือนอ๋อ
คุณหมอ
อ่า
คุณหมอพอทราบไหมเนี่ยฮะ
นี่แล้วเอาตังค์ที่ไหนมา เอาตังค์ที่ไหนมานะเอาตังค์ที่ไหนมา
<chuckles> เอาแล้วยุ่งแล้ว
เพราะนั้นเนี่ยผมอยู่ดูไปเนี่ยรู้หมดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็วันนี้ที่บอกว่าเอารายชื่อเท่าไหร่นะไปโชว์นายกเหรอ
สองร้อยหกสิบฮะคุณอนุทินครับ
มีจำนวนเท่านั้นนี่นี่นี่ ก็จริงนะ ก็จิ้มไปเยอะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสสเนี่ย ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสสเหมือนไก่ชน ถ้าชนแพ้กิโลละสามสิบห้าบาท ถ้าชนชนะตัวละสามแสน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสสกลัวสอบตกอย่างเดียว
อืม
แต่ระหว่างที่ยังไม่สอบเนี่ยใครเอาตังค์มาให้รับหมด แต่ถึงเวลาจะสอบแล้วเนี่ยต้องคิดเฮ้ยกูจะตกบอกว่าตกกูก็ไม่ไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ผม ตอนสมัย ก่อนนี่ผมยุเลยใครแจกตังค์ไปรับอะ บอกกันให้รู้นะเว้ย อะไรเงี้ยมันก็ดีดีก็สนใจก็
ดังนั้นสิ่งที่คุณทักษิณจะมากล่าวหาว่านะครับเปรียบเปยผมนะครับเป็น เหมือนสุนัขเจ้าแม็กนั้นเลี้ยงไม่เชื่องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แว้งมากัดเจ้าของเนี่ยนะผมก็บอกว่า ถ้าเจ้าของหมาดี นะครับเจ้าของหมาเป็นคนดีนะ นะครับเจ้าแม็กมันฉลาดมันก็คงไม่กัดหรอกครับ ถ้าเจ้าของหมานะครับมีประวัติดีนะครับทำแต่ความดีนะครับ เป็นผู้นำที่ดีไม่เป็นหัวหน้าโจรไม่เป็นโจร นะครับผมว่าไอ้เจ้าแม็กมันก็คงไม่ไปกัดหรอกผมดังนั้นผมต้องยกย่องเจ้าแม็กมันด้วยซ้ำไปนะครับแต่สิ่งที่คุณได้ค่าเปรียบเทียบ เหมือนเสมือนหนึ่งว่าสสที่อยู่ในในในเครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเสมือนสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยผมมองว่าวันนี้บรรดาสสเพื่อไทยหรือคนในเพื่อไทยน่าจะฉุกคิดได้แล้วว่าเขาไม่ได้มองท่านมีค่ามีราคาอะไรเลยนะครับพวกสสจะยอมเสียศักดิ์ศรีให้คุณทักษิณถูกกล่าวหาโจมตีหรือกล่าวหาในลักษณะดูหมิ่นดูแคลนเช่นนี้ได้อย่างไรผมอายแทนพี่น้องประชาชนนะครับอีกเรื่องหนึ่งในการที่มากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับ ให้สั่งให้ผมไปตั้งพรรคแล้วบอกว่า พลเอกประยุทธ์นั้นทำตัวเหมือนพญาหงส์นะครับไม่กล้าลงหนองเล็กปล่อยให้กิ้งกือไส้เดือนอย่างแลมโบ้ลงไป ผมก็อยากจะบอกว่านะครับผมตั้งพรรคมาก่อนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สั่งให้ผมตั้ง และผมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐมาขยับพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้สั่งผม ผมคิดของผมเองผมทำของผมเองนะครับก็เหมือนนะครับในอดีตที่คุณทักษิณเองเนี่ยนะครับไป เป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมนะครับตอนหลังก็นะครับกระทืบพลตรีจำลองศรีเมืองตอนหลังก็ไปตามกัดพลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมที่อุตส่าห์มอบให้พรรคให้คุณทักษิณชินวัตรอย่างนี้คุณทักษิณใช้ได้ไหมครับการที่ผมลงไปทำพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะผมทำเองผมคิดเองนะครับคุณทักษิณไม่ต้องมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณทักษิณอย่ามากล่าวหาผมเป็นกิ้งกือไส้เดือนไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้แหละครับที่มันเคยทำให้คุณทักษิณเนี่ยช่วยคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้เป็นนายกให้คุณทักษิณได้เป็นสส ครั้งแรกในนามของหัวหน้าพรรคพลังธรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้แหละครับดังนั้นถ้าผมจะเปรียบเปยว่าไม่เป็นไรครับคุณทักษิณจะกล่าวหาผมกิ้งเป็นกิ้งกือไส้เดือนแต่คุณทักษิณ เป็นนะครับก็อาจจะผมอาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นตัวเงินตัวทองก็ได้ นะครับเพราะว่ากิ้งกือไส้เดือนมันยังทำประโยชน์ในการพรวนดินนะครับทำให้เกษตรกรนะครับปลูกพืชสวยได้ได้ได้เติบโตสวยงามนะครับเติบโตเจริญนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ยมีแต่ไปกินหาเกี่ยวเกี่ยวกินคนนู้นกินปลาเล็กกินปลาน้อยกินแมลงกินสัตว์นะครับกินเพื่อเอาผลประโยชน์ตัวเองและไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับที่จะช่วยให้เกิดนะครับความสมบูรณ์นะคือว่าความเจริญรุ่งเรืองของพืชดังนั้นผมถึงบอกว่าการดูหมิ่นด้อยค่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นลักษณะสไตล์ของคุณทักษิณอยู่แล้วด้อยค่าเรื่องชิโนแวคด้อยค่าเรื่องสยามไบโอไซน์ด้อยค่าเรื่องเอตตาด้อยค่าวัคซีนด้อยค่านายกว่านะครับถ้าฉีดครบหนึ่งร้อยล้านโดส บาทหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวซึ่งต่างๆเนี่ยด้อยค่าและพอทำได้แล้วคุณทักษิณก็ไม่รับผิดชอบในคำพูดของคุณทักษิณเองนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับเป็นนักโทษหนีคดีและไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับเคยขายบริษัท ไทยคมของตัวเองนะครับเคยขายชิ้นขอบของตัวเองเพื่อให้กับคนต่างชาติเอาผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยขายให้ชาวต่างชาติก็ทำมาทุกอย่างแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเห็นหมดดังนั้นผมถึงบอกว่าหลายเรื่องที่คุณทักษิณที่ผมเก็บข้อมูลไว้ผมไม่อยากจะเอามาชี้แจงในวันนี้แต่จะบอกว่าอย่ามาดูถูกดูแคลนด้อยค่าคนอย่างผมที่คุณบอกเป็นกิ้งกือกิ้งกือไส้เดือนนะครับที่กล่าวหาดูแคลนว่าเป็นไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้หมาแม็กคนนี้แหละไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้เคยทำให้คุณทักษิณ เป็นสสและเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นท่าทีของทักษิณเป็น สองสาม ประการประการแรกทักษิณเปรียบนะครับเรื่องของนักการเมืองกลายเป็นสุนัขเปรียบนักการเมืองกลายเป็นไก่ชน นะครับเป็นสุนัขนะหมายความว่าบางตัวสุนัขบางตัวให้อาหารนะครับก็รักเจ้าของดีแต่บางตัวกลับเนรคุณเจ้าของ นะครับรักนะเขาเรียกว่าไก่ชนเปรียบสสเหมือนไก่ชนเวลา ชกชนะตีชนะ ก็ราคาดีตีแพ้ก็ราคาตก นะครับก็เปรียบสสเปรียบนักการเมืองเป็นสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นไก่ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข นะครับนอกจากนี้ทักษิณยังแสดงความไม่พอใจเรื่องของการใช้ประชานิยมบอกว่านี่มันคือโคตรประชานิยมเลยให้หยุดทันทีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปไม่ได้แน่นอนในขณะที่ทักษิณบอกผมอยู่ดูไบ นะฮะตกลงทักษิณออกมานี่มันเกิดอะไรขึ้นนะทักษิณอยู่ที่ไหนกันแน่ นะครับทักษิณได้ออกจากดูไบ นะครับแล้วก็ล่าสุดพยายามจะไปที่อังกฤษแต่ปัญหาคดีเดิมที่มีคงค้างไว้เรื่องทรัพย์สิน ที่ดูถูกอังกฤษทำการยึดไว้นะครับ พฤติกรรมของทักษิณนะครับคงทำให้เราเห็นนะครับปรากฏการณ์ต่างๆมากขึ้นและปรากฏการณ์เหล่านี้คงทำให้เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆตามมา ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทักษิณกำลังทำอะไรนะครับตอนนี้ทักษิณยังคงอยู่ที่ ออกจากดูไบพยายามจะไปอังกฤษ นะครับแต่ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็บอกว่าเขายังอยู่ดูไบนะครับบางคนก็มีรายงานว่าทักษิณกับยิ่งลักษณ์กำลังบินไปที่เขมร ความจริงแล้วเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมนี นะครับยังคงหมกตัวอยู่ที่ประเทศเยอรมนีหลังจากที่กระแสข่าวลือว่าทักษิณถูกอเปหินะครับออกจาก ดูไบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากไปวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ เกี่ยวกับกษัตริย์ของดูไบนะครับเขาไปกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เดินทางไปทำการ เจรจาสร้างสัมพันธไมตรี นะครับทำให้ดูไบนั้นต้องให้ทักษิณออกจากประเทศแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว นะครับ ทักษิณอยู่ยากเพราะอะไรความสัมพันธ์ระหว่างไทย ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและความสัมพันธ์ระหว่างเขมรซึ่งเขมรล่าสุด นะครับมีการจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชุดใหญ่ นะครับ ทำให้ความสัมพันธ์สี่ประเทศนี้เป็นเส้นทางเดินทางของทักษิณผมเคยทำคลิปแล้วนะครับว่าทักษิณเนี่ยโลกของทักษิณกำลังแคบลงเรื่อยๆวันนี้หุ้นส่วนคงได้ยินข่าวมาแล้วนะครับว่าทักษิณ กำลังลำบากไม่ได้อยู่ดูไบแล้วนะครับทักษิณก็พยายามบอกว่าตัวเองอยู่ดูไบสังเกตให้ดีฮะเวลาทักษิณโผล่มาเนี่ยดูฉากข้างหลังก็รู้ นะครับฉากมันเปลี่ยนไป <coughs> นะครับมันหลอกอะไรก็หลอกได้แต่หลอกฉากมันหลอกไม่ได้นะครับหลอกฉากปุ๊บก็รู้ละเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับคือไม่ได้อยู่ดูไบนะครับดูไบก็เป็นห้องธรรมดา นะครับเป็นบ้านนะแต่คราวนี้ฉากของเขาเนี่ยเป็นฉาก เขาเรียก blue screen หรือว่า white screen นะครับทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับเขาเปลี่ยนสถานที่ นะครับในการไลฟ์สดแต่เขาก็ยังสู้อยู่นะนะแต่ยิ่งสู้ยิ่งเจ็บนะครับการออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณเปรียบเทียบนักการเมือง นะครับเป็นสัตว์แลมโบ้อีสานก็สวนทักษิณนะครับหลังจากที่ถูกเขาเรียกว่ามีคนไปตั้งคำถามทักษิณรู้สึกยังไงกับแลมโบ้นะทักษิณก็เปรียบเรื่องสุนัขขึ้นมานะบางตัวก็เอาอาหารให้กินเยอะพอเปลี่ยนคนให้อาหาร นะก็ปรากฏว่านะบางตัวเนี่ยก็ ยังมาเห่ามากัดมาเนรคุณเขานะก็เปรียบ แลมโบ้งแลมโบ้นะครับเป็นสุนัขนะครับขณะเดียวกันก็เปรียบสสเป็นไก่ชนนะครับนอกจากนี้เขายังไม่พอใจเรื่องการเปรียบก่อนนะเรื่องการเปรียบสสเปรียบนักการเมืองเป็นสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะครับไม่แปลกนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเพราะเขาเป็นนายทุนนะซื้อ นะแล้วก็การที่มีสสของเขา ไปอยู่ในพรรคการเมืองอื่นนะครับเริ่มไปอยู่พรรคของแลมโบ้เริ่มไปอยู่พรรคของพลังประชารัฐเริ่มไปอยู่พรรคของธรรมนัสในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมบอกไว้แล้วนะครับ เป็นกลยุทธ์นะเขาเรียกว่า ตกควายเข้าคอกล่อควายเข้าคอกตอนนี้ควายก็เริ่มทยอยเข้าคอกนะครับในขณะที่อดีตบิ๊กข่าวกรองก็บอกว่าให้บอกชื่อมาเลยนะครับว่าใครที่ไปนั่งประชุมทักษิณบอกนั่งประชุมได้กล้วยมาสองแสน นะครับถ้าใครฟังดีจะรู้ว่า คนมันทำมาก่อนเนี่ยถ้าคนไม่ทำมาก่อนเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกนะครับส่วนก็บอกว่าจะรู้ตัวไม่รู้ตัวจะก่อนการเลือกตั้งโน่นนี่นั่น เห็นไหมฮะเขาเดือดร้อนเดือดดาลมากสำหรับเพื่อไทยวันนี้หุ้นส่วนเริ่มเข้าใจมากแล้วใช่ไหมฮะว่าใครเป็นเจ้าของพรรคใครเป็นผู้อยู่ผู้บงการอยู่เบื้องหลัง นะครับตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์คือเขากำลังประจานตัวเองหุ้นส่วนลองไป search สิฮะ นายกรัฐมนตรีที่โง่ที่สุดในโลกนะครับเราจะเห็นชื่อทันทีใน Google เลยนะครับว่าเป็นใครแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขากำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป้าหมายก็หวังจะเกิดการยุบสภาเกิดการลาออกนะครับและได้ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในทางกลับกัน ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บโลกของทักษิณและยิ่งลักษณ์กำลังแคบลงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเห็นนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แห่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกายพัน เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต่แห่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน